สำหรับรายชื่อผู้แสดงในวันนี้นะคะ ก็จะมีพี่น้ำค้างสุกเกษมนะคะข้าราชการครูบำนาญเป็นหัวหน้าทีมค่ะ คุณดารพรสินทรัพย์ค่ะนะคะพยาบาลวิชาชีพจากโรงพยาบาลพิชัย น้องพลอยใจลาล่วง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5หมู่ที่2ค่ะ คุณกนิษฐาบุญเพลิงนะคะข้าราชการครูบำนาญสพปเขต1นะคะ คุณน้ำนองมั่นอิ่มนะคะอสมหมู่2คุณวนิดานิลลิกา กลุ่มแม่บ้านประพันธ์20คุณรัตดาแย้มชื่นอสมและกลุ่มแม่บ้านหมู่6ทุ่งยั้งนางสาวปิยภาครุฑไคล้ครูโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุทุ่งยั้งและนางสาวสุภัตราคำจ๋านะคะ ซึ่งเป็นคุณครูโรงเรียนชุมของรำวงอุตรดิตถ์เมืองงามนะคะขับร้องโดยชลดาด้วงอินนะคะและแสนภูมิโพเหลืองเรียบเรียงโดยพันเอกใจหลวงนะคะ ชื่อพันเอกเนาะเดี๋ยวจะบอกว่าพันเอกใจหลวงขับร้องโดยสุรพลวรรณคุณนะคะปลัดสุรพลวรรณคุณเพลงนี้ได้บรรยายถึงความงดงามและจุดเด่นของแต่ละอำเภอของจังหวัดอุตรดิตถ์ว่ามีสิ่งใดงดงามอย่างไรเช่นบ้านเกิดพระยาพิชัยตั้งอยู่อำเภอพิชัยอุตรดิตถ์ได้ชื่อว่าเมืองสามวัฒนธรรมได้แก่ล้านนาล้านช้างและไทยกลางอันเกิดจากการเดินทางมาค้าขายทางเหนือซึ่งได้อาศัยลำน้ำน่าน เดินทางเรือมาสิ้นสุดการเดินทางที่อุตรดิตถ์จากนั้นก็จะใช้ชีวิตการเดินทางบนบกเพื่อขนส่งสินค้าต่อไปจึงได้ชื่อว่าเมืองท่าทางเหนือหรืออุตรดิตถ์ในปัจจุบันถ้าพร้อมแล้วเสียงปรบมือต้อนรับชุดการแสดงของสภาวัฒนธรรมอำเภอลับแลค่ะ ซึ่งมีอาจารย์ชวลิตทำเพลงเนาะเป็นประธานสภาวัฒนธรรมค่ะ
แต่ก่อนชื่อเมืองท่าเหนือเส้นทางเดินเรือริมสองฝั่งน้ำอุตรดิตถ์หนึ่งในสยามผู้คนอยู่สุขสำราญพี่น้องชาวบ้านร่วมกันพัฒนา บ้านเกิดพระยาพิชัยแห่งของสักใหญ่ในโลกา ล้างตาทุเรียนรสดีแหล่งเหล็กน้ำพีลือเรื่องมานานหลวงพ่อเพชรคุ้มครองลูกหลาน
พระแท่นศิลาอาสน์สืบสานสืบทอดตำนานศรัทธาพุทธองค์
แต่ก่อนชื่อเมืองท่าเหนือเส้นทางเดินเรือริมสองฝั่งน้ำอุตรดิตถ์หนึ่งในสยามผู้คนอยู่สุขสำราญพี่น้องชาวบ้านร่วมกันพัฒนา
อุตรดิตถ์ศูนย์กลางการค้าลับแลท่าปลาล้านนาเชื้อสายทุ่งรวงทองคือตรอนพิชัยน้ำป่าสักใหญ่วนอุทยาน
ทองเป็นขันเหล็กน้ำพีลือนาม
ฝากข้าคุณเขาเมืองงาม
บ้านโคกเป็นทางผู้ดูหลวงพระบางแต่ก่อนชื่อเมืองท่าเหนือเส้นทางเดิน เรือริมสองฝั่งน้ำอุตรดิตถ์หนึ่งในสยามผู้คนอยู่สุขสำราญพี่น้องชาวบ้านร่วมกันพัฒนา แต่ก่อนชื่อเมืองท่าเรือเส้นทางเดินเรือริมสองฝั่งน้ำอุตรดิตถ์หนึ่งในสยามผู้คนอยู่สุขสำราญพี่น้องชาวบ้านร่วมกันพัฒนา
บ้านเกิดพระยาพิชัยที่ของกับใหญ่ในโลกา ล้างปากทุเรียนรสดีแหล่งเหล็กน้ำพีลือเรื่องนานาหลวงพ่อเพชรคุ้มครองลูกหลาน
พระแผ่นศิลาอาสน์สืบสานสืบทอดตำนานศรัทธาพุทธองค์
แต่ก่อนชื่อเมืองท่าเรือเส้นทางเดินเรือริมสองฝั่งน้ำอุตรดิตถ์หนึ่งในสยามผู้คนอยู่สุขสำราญพี่น้องชาวบ้านร่วมกันพัฒนา
อุตรดิตถ์ศูนย์กลางการค้าลับแลท่าปลาล้านนาเชื้อสายทุ่งรวงทองคือตรอนที่ชัยน้ำป่าสักใหญ่วนอุทยาน
ทองเป็นพันเหล็กน้ำพีลือนา
ปากท่าคุณเขาเมืองนา
โคกเป็นทางผู้ดูหลวงพระบาง
แต่ก่อนชื่อเมืองท่าเรือเส้นทางเดินเรือริมสองฝั่งน้ำอุตรดิตถ์หนึ่งในสยามผู้คนอยู่สุขสำราญพี่น้องชาวบ้านร่วมกันพัฒนา
ยืนตรงหน้า